สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบกับครูรัฐเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาเจอกันในวิชาศิลปะ วันนี้ในหัวข้อเรื่อง วรรณะสีกับงานศิลปะของเรา เรามาดูกันว่าวรรณะสีหมายถึงอะไร และวรรณะสีแบ่งออกเป็นกี่อย่าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวรรณะของสีนะคะ หมายถึงสีที่ทำให้เกิดความรู้สึกร้อนหรือเย็นนั่นเองนะคะ ซึ่งสีร้อนสามารถแบ่งออกได้เป็นเจ็ดสี และสีเย็นสามารถแบ่งออกได้เป็นเจ็ดสีด้วยกัน ส่วนสีม่วงและสีเหลืองนะคะ สามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลยนะคะสำหรับวรรณะของสีสามารถแบ่งออกได้สองวรรณะด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าวรรณะที่หนึ่งได้แก่สีอะไรบ้าง สีวรรณะร้อน ประกอบด้วย สีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีม่วงแดง และสีม่วง สีในวรรณะร้อนนี้จะไม่ใช่สีสดๆ ดังที่เห็นในวงจรสีเสมอไป เพราะสีในธรรมชาติย่อมมีสีแตกต่างไปกว่าสีในวงจรสีธรรมชาติอีกมาก ถ้าหากว่าสีใดค่อนข้างไปทางสีแดงหรือสีส้ม เช่น สีน้ำตาล หรือสีเทาอมทอง ก็ถือว่าเป็นสีวรรณะร้อน วรรณะสีเย็น ประกอบด้วย สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วง ส่วนสีอื่นๆ ถ้าหนักไปทางสีน้ำเงินและสีเขียว ก็เป็นสีวรรณะเย็น ดังเช่น สีเทา สีดำ สีเขียวแก่ เป็นต้น จะสังเกตได้ว่า สีเหลืองและสีม่วงอยู่ทั้งวรรณะร้อนและวรรณะเย็น ถ้าอยู่ในกลุ่มสีวรรณะร้อน ก็ให้ความรู้สึกร้อน และถ้าอยู่ในกลุ่มสีวรรณะเย็น ก็จะให้ความรู้สึกเย็นไปด้วย การใช้สีวรรณะเดียว การใช้สีแต่ละครั้ง ควรใช้สีวรรณะเดียวในภาพทั้งหมด เพราะจะทำให้ภาพมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือมีความเป็นเอกภาพนั่นเอง ทำให้ภาพมีแรงจูงใจให้ความรู้สึกคล้อยตามได้มาก การใช้สีต่างวรรณะ หลักการทั่วไปคือ ใช้ในอัตราส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวรรณะสี คือถ้าเราใช้สีเย็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สีร้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ซึ่งการใช้แบบนี้จะสร้างจุดสนใจให้ผู้ดู ไม่ควรใช้อัตราส่วนที่เท่ากัน เพราะจะทำให้ไม่มีสีใดเด่นและไม่น่าสนใจนั่นเอง ค่ะ ก็จบกันลงไปแล้วนะคะในคลิปนี้สำหรับเนื้อหาเรื่องวรรณะของสีในงานศิลปะของเรา นักเรียนพอจะได้เทคนิคในการนำไปใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานของตนเองได้แล้วใช่ไหมคะ หลังจากจบคลิปนี้นักเรียนอย่าลืมฝึกทำงานศิลปะโดยการใช้เทคนิคของวรรณะสีกันด้วยนะคะ จะได้ทำงานศิลปะออกมาได้สวยและน่าสนใจค่ะ อย่าลืมกลับไปทำงานกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ